สวัสดีครับ พี่น้องที่รักนกเขานะครับ และรักกันต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ผมวันนี้มาพบกับผมนะครับ อีกเช่นเคยนะครับ ผมกับสาระดีมีสาระนะครับ ที่จะนำเรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงนกเขาใหญ่นะครับ การต่อนกเขาใหญ่มาแนะนำมือใหม่เซียนใหม่ที่กำลังหัดเลี้ยงนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเลี้ยงนกเขาใหญ่นะครับ ช่วงนี้นะครับก็มีพี่น้องเราไม่ว่าจะเป็นมือใหม่นะครับ เน้นมือใหม่หลักๆเลยนะครับ ตอนนี้บอกว่าอาจารย์ทำไมนกหน้านี้ทำไมยังมีถ่ายขนอยู่นะครับ ขนยังร่วงอยู่นะครับ ซึ่งก็หลายท่านก็กังวลนะครับ ผมก็เข้าใจครับนกถ่ายขนนี้จะเป็นกังวลนะครับ ว่าควรจะหยุดพักไหมนะครับ หรือว่าจะต้องออกต่อได้เลยนะครับนะผมก็ขอย้อนไปนิดนึงครับ เรื่องนกถ่ายขนเนี่ยจะมีอยู่อยู่สองช่วงด้วยกันเนาะก็คือช่วงต้นปีนะครับ บางตัวเริ่มตั้งแต่เดือนเดือนเดือนมกรานะครับไปจนถึงเมษานี่แหละครับช่วงนี้เลยช่วงแรกนะครับ บางตัวก็เริ่มกุมภาอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าตัวไหนเริ่มมกราก็มีระยะเวลาในการถ่ายสามเดือนด้วยกันนะครับ อันนี้คือช่วงแรกนะครับ ช่วงที่สองนี่ก็คือช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ มิถุนากรกฎาสิงหานะครับ หรือบางตัวก็อาจจะเริ่มพฤษภาก็ได้ แต่มันจะเป็นสองช่วงประมาณนี้นะครับ ถ้าตัวไหนถ่ายก่อนสามเดือนแรกก็จบไปนะครับสามเดือนตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับช่วงนี้นะครับ เอาตามจริงแล้วนกจะไม่ถ่ายขนครับนะช่วงนี้นกไม่ถ่ายขนนะครับ นกจะพร้อมฝึกพร้อมไล่นะครับ พร้อมต่อคือช่วงนี้ครับ ช่วงนี้คือช่วงที่นกเก็บเฉลยนะครับ และก็เป็นช่วงที่อาหารอุดมสมบูรณ์แถวอีสานเนี่ย นกมันจะเข้าคู่กันครับพี่น้องครับอ่าซึ่งนกช่วงเข้าคู่นะครับ มันจะไม่ถ่ายขนแน่นอนนะครับ นกช่วงนี้คือนกพร้อมที่จะลุยงานเต็มที่นะครับ นกมันจะไม่ถ่ายขนช่วงนี้นะครับฉะนั้นแล้วนะครับ บางท่านนี่เป็นกังวล เห็นนกนี่ถ่ายขนครับพี่น้องครับอ่าอันดับแรกเลยนะครับ นกถ้าถ่ายขนช่วงนี้ก็คือเขาถ่ายแซมเฉยๆครับพี่น้องครับนะมือใหม่ทุกท่านนะ นกมันถ่ายแซมนะครับ นกถ่ายแซมนี่ก็คืออ่ามันจะเข้าหนาวอะครับ มันแค่อ่าถอดขนเก่า นะครับบางเส้นนะครับที่ยังเหลืออยู่นะครับนะเราไม่รู้ว่านกในในตัวเขาเนี่ยมีขน ขนเล็กเขานะครับ เยอะขนาดไหนนะครับ เพราะว่าบางท่านนี่เอานก ถ่ายขนไปเล่นเนาะบางทีมันก็หยุดมันก็อะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ามันก็อาจจะมีถ่ายแซมแบบเหลือบ้างหรือ อ่า หยุดพักสามเดือนนะครับสามเดือนนี่ก็คือหยุดพัก ไม่เอานกออกไปเล่นอาจจะ อ่าพอ ไม่ คือไม่เห็นถ่ายแล้วก็เอาไปเล่น แต่จริงๆมันอาจจะเหลืออยู่เงี้ยนะครับอ่ามันอาจจะเหลืออยู่ไม่เยอะอย่างเงี้ยมันก็มาถ่ายช่วงนี้แหละครับ อ่าช่วงที่ อ่าหน้าหนาวนะครับอ่าเพราะว่าขนมันต้องเต็มใช่ไหมครับนกถ้าขนไม่เต็มก็คือมันจะเข้าหนาวเนี่ยคือมันก็จะ เหมือนแบบว่ามันไม่เต็มที่อะครับนกอ่ะมันก็ต้องถ่ายขน นะครับขนเขาเรียกว่า ถ่ายขนแซมแค่นี้ไม่มีปัญหานะครับ ถ้าเป็นขนเล็ก นะครับถ้าเป็นขนเล็กยังยืนยันว่า ไม่มีปัญหาเพราะว่ามันไม่ใช่ช่วงที่นกจะถ่ายขนใหญ่แล้ว นะครับก็สามารถเอาออกได้ นะครับแต่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับพี่น้องครับ ที่จะ ไม่ถ่ายขนนะครับช่วงนี้ นะครับไม่ถ่ายขนใหญ่แน่นอนแต่ขนแซมเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา นะครับอ่าเพราะว่านกบางตัวมันยังค้างคาอยู่ นะครับขนมันยังเหลืออยู่ นะครับก็เป็นธรรมดา นะครับแต่ทีนี้ครับทีนี้มันมีบางท่าน ช่วงนี้คือคือ อ่าถ่ายขนใหญ่ครับพี่น้องครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็น สนับปีกนะครับลายเม็ดคอนะครับหรือว่าขนหาง นะครับ สาเหตุเลยนะครับสาเหตุเลยก็คือ จริงๆแล้วนกเขาเนี่ยคือเขาต้องถ่ายขนเขาเนี่ยทุกปีอยู่แล้วครับพี่น้องครับ นะนกเขาจะถ่ายขนทุกปีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่า เราเนี่ยแหละเป็นตัวกำหนดว่าจะให้เขาถ่ายหรือไม่ถ่าย นะครับอ่าเราเป็นตัวกำหนดเพราะว่าบางทีนกคือเราไม่สังเกตปุ๊บเดี๋ยวนะครับนกขนมันก็จะร่วงปุ๊บเนี่ย เราไม่สังเกตแล้วก็ออกต่อ นะครับออกต่อไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะถ่ายอยู่อย่างนั้นทั้งปีครับพี่น้องครับ อ่าแต่ที่สำคัญนะครับคือช่วงนี้คือช่วง เข้าหน้าหนาวเนี่ยนะครับก่อนช่วงจะเข้าหน้าหนาวเนี่ยคือ นกมันจะต้องถ่ายครับ อ่ามันจะต้องถ่ายออกหมดเลย นะครับถือว่าเป็นแบบว่านกพวกนี้ก็คือนกที่ล่วงเลยเวลาการถ่ายขนมาหมดแล้ว แต่เผอิญว่าท่านนะครับ มาเจอเขาถ่ายช่วงเนี้ยนะครับก็คือมันจะต้องถ่ายทิ้งชุดสุดท้ายของมันนะปีก็คือก่อนก่อนจะสิ้นปีครับมันจะถ่าย ถ่ายทิ้งเลยทีเนี้ยก็เลยกลายเป็นว่า ขนที่มันยังไม่ได้ถ่ายนะช่วงที่ท่านเอาไปออกต่อ ไปฝึกไปอะไรก็แล้วแต่ นะครับมันจะมาถ่ายช่วงนี้หมดเลยครับ นะ ช่วงพฤศจิกาธันวาเนี่ย นะครับหรือบางตัวนี่ก็คือถ่ายตั้งแต่ตุลามาเลยคือช่วงเข้าหนาวก็คือประมาณตุลาใช่ไหมครับนะตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ย ช่วงเนี้ยครับนกมันจะสลัดขนออกให้หมดเลยนะครับ นะถ้านกที่ถ่ายขนปกติ คือคือถ่าย ช่วงแรกสุดแล้วถ่ายช่วงหรือบางตัวถ่ายช่วงสองสุดแล้วเนี่ยอาจจะแค่ ถ่ายแค่ ขนแซมเฉยๆนะครับแต่ตัวไหนที่แบบว่าเอาออกต่ออยู่เนืองๆนะไม่ให้นกถ่ายขนมันก็จะถ่าย อยู่อย่างนั้นนะครับถ่ายเรื่อยๆจนสุดท้ายมาถึงช่วงตุลานะครับตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยคือนกจะต้อง รีบถ่ายออกให้หมดเลยครับ นะเนี่ยก็คือแบบนี้ไม่ดีครับแบบนี้คือนก ถือว่า ไม่ใช่ช่วงที่จะมา ถ่ายขนใหญ่ครับ พอถ่ายขนใหญ่ปุ๊บทีเนี้ยนะครับนั่นแหละนกก็จะ เล่นไม่เต็มที่แล้วครับ เสียโอกาสครับนกนกเสียโอกาส นะครับแทนที่จะได้ฝึกใช่ไหมครับช่วงนี้คือเป็นช่วงที่ฝึกนกใหม่ นะครับฝึกนกใหม่ ไล่นกเก่าอะไรประมาณเนี้ยนะครับ มันก็จะเสียโอกาสเมื่อขนมันมาร่วงช่วงนี้ นะครับฉะนั้นแล้วนะครับ ท่านเนี่ยนะครับควรจะให้ความสำคัญ นะครับเกี่ยวกับนกที่ ถ่ายขนท่านต้องรู้จักช่วง ว่านกตัวนี้ถ่ายช่วงแรกต้นปี นกตัวนี้ถ่ายช่วงที่สองช่วงมิถุนา นะครับแต่ถ้าท่านไม่ถ่ายช่วงแรกช่วงสองบังคับไปเรื่อยๆสุดท้ายเขาจะมาถ่ายช่วงนี้แหละครับ คือเป็นการแบบว่าเลยเวลาถ่ายแต่แต่มันจะบังคับมันในตัวแทนที่จะถ่ายขนแซมทั่วไปใช่ไหมครับกลับกลายเป็นว่าทั้งขนแซมทั้งขนใหญ่ ร่วงระนาวครับ นะ อันนี้ก็คือ มาเล่าให้พี่น้องฟังนะครับประเด็นตรงนี้แหละนะครับฉะนั้นแล้วประเด็นที่ผมบอกว่าให้พักซะนะครับมันจะได้ไม่มีปัญหาช่วงปลายปี เนี่ยอันนี้คือสำคัญมากๆนกผมอยู่ในค่ายตัวนี้ก็คือไม่มีตัวไหนถ่ายขนเลย แม้แต่ตัวเดียวครับ นะเพราะว่ามันไม่ใช่ช่วงถ่ายขนแล้วครับนกมันมีแต่ว่าจะออกต่อออกฝึกออกไล่นั่นแหละ นะครับนะแต่ถ้าค่ายไหนถ่ายช่วงนี้นะครับตุลาพฤศจิกาธันวาแสดงว่านกท่านเนี่ย ถ่ายถ่ายขนแซมไม่พอ แถมสลัดขนใหญ่ออกด้วยเพราะว่ามันค้างคามาตั้งแต่นกช่วงแรกหรือช่วงสองนั้นอยู่ที่ตัวนก นะครับ อ่า แต่แล้วต้องระมัดระวังนะครับตรงนี้เนาะอ่าอย่าคือไม่ต้องไปเล่นเลยนะครับ ปล่อยไปเลยนะครับปล่อยไปเลย นะครับอ่าให้เขาแบบว่าได้ถ่ายขนออกสุดเต็มที่ นะครับอ่าอันนี้คือเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับต้องจำทนแล้วครับต้องจำทนจำยอมนะช่วงนี้นกถ่ายขนนะหรือบางท่านก็อาจจะแบบถ่ายก็ไปเล่นเหมือนเดิมเอาอันนั้นก็แล้วแต่ท่านเนาะอันนั้นไม่ว่ากันนะครับทีนี้มันมีอีกประเด็นหนึ่งครับวันนี้ก็ นั่งคุยกับนิสิตอยู่นะครับเสียนิสิตนิสิตบอกว่าอาจารย์นกผมนี่ ไม่รู้เป็นยังไงนะครับ ช่วงที่หนึ่งก็ไม่ถ่ายช่วงที่สองก็ไปถ่ายมาถ่ายช่วงนี้ครับ อันนี้ถือว่าแปลก นะครับอันนี้ถือว่าแปลกมากๆนะครับนกมาถ่ายขนช่วงนี้ก็คือ ถือว่าแปลกนะแต่อาจจะมีผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน นะครับแต่ผมยังไม่เคยเจอนะนกนกนกที่อยู่ในค่ายผมที่มาถ่ายช่วงเนี้ย นะครับถ้าผมเจอผมก็คงจะพูดแล้วล่ะนะครับว่านกช่วงนี้ถ่ายก็มีน่าจะเป็นสามช่วงแล้วทีนี้ นะครับแต่ที่ผมเจอก็คือแค่สองช่วงเท่านั้นต้นปีนะครับแล้วก็มิถุนา นะครับแล้วก็เนี่ยมาถ่ายแบบว่าแบบ สุดท้ายแล้วก็คือเนี่ยนะครับคือต้องถ่ายช่วงเนี้ยแต่ว่านกนิสิตประมาณสองตัว สองหรือสามตัวนะผมจำไม่ได้ นะครับมาถ่ายช่วงนี้ครับพี่น้องครับโอ้โหวันนี้ ถือว่าแปลกเหมือนกันนะแต่ว่ามันก็อาจจะมีนะเนาะนกไม่รู้ว่ากี่ตัวใน เนี่ยนะครับเป็น แสนเป็นล้านตัวไม่รู้ว่าแต่ละตัวมัน ยังไงนะครับมันจะถ่ายขนยังไงนะครับแต่ว่าหลักๆเลยก็คือแน่นอนครับช่วงนี้คือเป็นช่วงที่ไม่ใช่นกถ่ายขนนะครับ <laughs> ผมไม่เคยเห็นนกพักถ่ายขนช่วงเดือนเนี่ยนะครับตุลาพฤศจิกาธันวาช่วงแถวอีสานช่วง ข้าวสุกเนี่ยข้าวเหลืองข้าวสุกเนี่ยไม่เคยครับผมมีแต่ว่าข้าวเหลืองข้าวสุกนี่ จะเอานกตัวไหนออกฝึกออกไล่นั่นแหละครับแค่นั้นเองนะครับเนาะอ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นกรณีอีกกรณีหนึ่งที่เราควรจะศึกษากันว่า มันจะมีนกที่แบบว่าไม่ถ่ายช่วงแรกช่วงสองแล้วมาถ่ายช่วงนี้จริงหรือเปล่า นะครับนะถ้านกประเภทนี้ผมว่านะถ้ามาถ่ายช่วงนี้ผมว่าไม่ดีเลยนะครับไม่ดีโดยประการทั้งปวงนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ต่อง่ายที่สุดแล้ว นะครับอ่า ในปีหนึ่งเนี่ยก็คือเนี่ยแหละครับสามเดือนสุดท้ายเนี่ยนะครับอ่า แล้วก็ปีใหม่อีกสองเดือนใช่ไหมครับจะจะต่อให้ก็คือตั้งแต่ตุลามานะครับตุลาพฤศจิกาธันวาแล้วปีใหม่ก็แค่มกรากุมภาแค่นั้นเอง นะครับรวมๆแล้วห้าเดือนเนี่ยคือช่วงที่แบบว่าเหมาะที่จะแบบว่าฝึกนก นะครับเหมาะที่จะฝึกนกใหม่เอาออกไล่ออกเงี้ยเก็บแต้มนะครับให้เข้าสู่นกต่อ นั่นแหละครับก็คือ ถือว่าแปลกนะครับผมเนาะเอาละพี่น้องครับ ปัญหาของนกเขาใหญ่นี่มัน มันไม่รู้ยังไงครับมันไม่จบไม่สิ้นสักทีมันมีปัญหามาเรื่อยๆ นะครับเราก็ควรจะ วิเคราะห์ศึกษาหาความรู้หาข้อมูลกันไปนะครับตรงนี้ก็ ฝากนะครับให้พี่น้องนั้นนะครับถ้ามีปัญหาอะไรก็อย่าลืมส่งข่าวกันเข้ามานะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันหาข้อมูลเก็บไว้นะครับมันจะได้แบบว่ารู้เท่าทันนะครับจะได้ช่วยป้องกันว่าตัวนี้นะมันถ่ายช่วงนี้เราไม่ควรจะ เล่นตัวนี้อย่างเงี้ยนะครับเราควรจะยังไงบางคนหมายมั่นปั้นมือไว้ว่าจะเล่นตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภาเนี่ยเรียบร้อยครับ <laughs> ถ่ายขนก็ โอ้ผมว่าหายากครับนกที่เป็นมาถ่ายขนช่วงนี้เนาะก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงมีปัญหาอะไรก็ ลองสอบถามกันมาดูแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันครับพี่น้องครับก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องวันนี้เคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมไปก่อนครับสวัสดีครับ